กลไกรัฐบังคับใช้ แล้วคนที่อยู่ในใต้อำนาจกฎหมายนั้นเชื่อฟัง กฎหมายมันจะทำงานได้ทันที แต่ถ้ามันขาดอันหนึ่งอันใด หรือไม่มีทั้งสองอันนะครับ กฎหมายเป็นเศษกระดาษเลยครับ ทุกวันนี้ที่กำลังทำกันอยู่เนี่ย ผมดูแนวโน้มแล้วว่ามันใกล้จะเป็นเศษกระดาษแล้ว
เบิกเนตรหน่อยครับ กฎหมายไม่เคยทำร้ายใคร หากไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
หุ้นส่วนลองดูพฤติกรรมของประชาชนคนทั่วไปดิ คนทั่วไปชอบม็อบมากขึ้นหรือชอบม็อบน้อยลง ความชอบธรรมของม็อบมันมีมากขึ้นหรือมีน้อยลง อันที่จริงแล้วการจับแล้วไม่ปล่อยเหมือนรายอื่นๆเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ ปิยบุตร นะครับแล้วก็ปวินบอกว่าการจับคนก็ไม่สนโดนมาตราหนึ่งสองมาก่อนนี่ต้องหนีออกนอกประเทศตอนนี้ไม่ต้องหนีรู้สึกเฉยๆหุ้นส่วนคอยดูนะ <laughs> ผมใช้คำว่าคอยดูนะ นะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมบอกคอยดูให้ดีแล้วกันตอนนี้มันกำลังเข้าสู่กระบวนการการกวาดล้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ คงหนีไม่พ้น นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกคณะราษฎรหกสาม นะครับที่เกี่ยวข้องกับปวิน นะครับซึ่ง ออกมาเคลื่อนไหว นะครับเรียกร้องแล้วต่อต้านมาตราหนึ่งสองนะครับคำพูดที่น่าสนใจของปิยบุตรนะ น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้กฎหมายกลายเป็นเพียง เศษกระดาษเท่านั้นเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับจากนั้นเรามาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไอ้กฎหมายเนี่ย มันใช้นิติสงครามกฎหมายไม่ใช่เป็นเครื่องมือ สกัดกั้นการชุมนุมปิดกั้นเสรีภาพเหรียญสองด้านครับ คนที่อยู่ภายใต้อำนาจต้องเชื่อฟัง ถ้ากลไกรัฐบังคับใช้ แล้วคนที่อยู่ในใต้อำนาจกฎหมายนั้นเชื่อฟัง กฎหมายมันจะทำงานได้ทันที แต่ถ้ามันขาดอันหนึ่งอันใด หรือไม่มีทั้งสองอันนะครับ กฎหมายเป็นเศษกระดาษเลยครับ ทุกวันนี้ที่กำลังทำกันอยู่เนี่ย ผมดูแนวโน้มแล้วว่ามันใกล้จะเป็นเศษกระดาษแล้วหมายเนี่ย มันใช้นิติสงครามกฎหมายไม่ใช่เป็นเครื่องมือ สกัดกั้นการชุมนุมปิดกั้นเสรีภาพทำให้คนรำคาญอกรำคาญใจเดือดร้อนชีวิตประจำวันนั่นนะกฎหมายเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งสมมุตินะครับ มนุษย์เนี่ยมันช่วยกันประดิษฐ์ขึ้นมา ว่าพวกเรามารวมตัวกัน เขียนลงไปใส่กระดาษแผ่นนี้ แล้วก็ให้มันเป็นกฎหมายซะ ดังนั้นโดยเนื้อแท้ของมันเนี่ยมันทำงานไม่ได้นะครับมันเป็นแค่ตัวอักษรเปื้อนหมึกอยู่บนกระดาษเปื้อนหมึกเท่านั้นเองครับ โดยเนื้อแท้มันไม่มีวันทำงานได้แต่มันทำงานได้เพราะมันมีอำนาจ มีกำลังอยู่ข้างหลัง นั่นก็คือกลไกรัฐที่บังคับกฎหมาย บังคับใช้กฎหมาย ลองไม่มีกลไกรัฐบังคับใช้กฎหมายครับกฎหมายก็เศษขยะนะ มันมีกฎหมายเป็นร้อยเป็นพันที่แทบไม่เคยหยิบมาใช้เลย ทุกวันนี้บางคนยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นกฎหมายอยู่นะนั้นกฎหมายมันทำงานได้มันไม่ใช่ตัวอักษรไม่ใช่กระดาษ มันไม่ใช่ว่าเปิดเราจำทุกมาตราได้แต่มันคือกลไกรัฐที่ใช้อยู่ข้างหลัง นะครับกับอีกอันหนึ่งเหรียญสองด้านครับคนที่อยู่ภายใต้อำนาจต้องเชื่อฟัง ถ้ากลไกรัฐบังคับใช้แล้วคนที่อยู่ในใต้อำนาจกฎหมายนั้นเชื่อฟังกฎหมายมันจะทำงานได้ทันที แต่ถ้ามันขาดอันหนึ่งอันใดหรือไม่มีทั้งสองอันนะครับกฎหมายเป็นเศษกระดาษเลยครับ ทุกวันนี้ที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยผมดูแนวโน้มแล้วว่ามันใกล้จะเป็นเศษกระดาษแล้ว เพราะอะไรครับ ที่คุณทำทำกันไปอ่ะผมถามว่าเจ้าหน้าที่ก็ ก็ไปคุยกันส่วนตัวเจ้าหน้าที่หลายคนก็รู้สึกว่า ผมเชื่อเลยพนักงานสอบสวน แทบจะ ไม่มีเวลาทำคดีอ่ะ ที่คุณคุณเพนกวินยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดคดีคุณอานนท์อีกยี่สิบกว่าทั้งหมดเนี่ยนะผมว่าหลากหลายร้อยคดีคุณจะทำสำนวนยังไงอะพนักงานสอบสวน แต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่าคุณยัดข้อหาไปก่อนนะให้เขารำคาญใจเล่นแต่ถึงเวลาคุณ คุณ คุณเต็มใจที่อยากจะทำคดีแบบนี้เหรอ แต่ต้องทำไปก่อนเพราะเป็นการสกัดกั้นไม่ให้เขาใช้เสรีภาพนะดังนั้นถามว่ากลไกรัฐมันมันบังคับใช้ได้เต็มที่ไหมผมว่ามัน มันไม่ได้อยากบังคับใช้เต็มที่นะตอนเนี้ย ก็ง่อยเปลี้ยเสียขาไปพอสมควรยังไม่นับว่าไม่เป็นเอกภาพเพราะไปถึงศาลศาลปล่อย ใช่ไหมฮะแล้วมันเริ่มง่อยเปลี้ยเสียขาแล้วการบังคับใช้ ในขณะเดียวกันคนอยู่ภายใต้กฎหมาย โอ้ยเมื่อก่อนคุณโดนหนึ่งหนึ่งสองนี่คุณปาดเหงื่อเลยนะบางคนวางแผนหนีไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวนี้ยิ้มร่าสนุกสนานบางคนบอกเป็นเหรียญตาของเกียรติยศนั่นก็หมายความว่า คือมันโดนกันจนชินแล้วฮะมันโดนกันจนชินจนแบบเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ นั่นก็คือแสดงให้เห็นคนมันเริ่มไม่เชื่อฟังแล้ว นะนั่นไอ้กฎหมายทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มเป็นอาวุธกระสุนเริ่มด้านละ นะครับแล้วผมเชื่อว่าปีนี้ทั้งปีจะเป็นอย่างนี้อีก นะจะเป็นอย่างนี้ทั้งปีมันมันเลยกลายเป็นว่าสุดท้าย รัฐจะใช้อะไรในการกดในการปราบปราม นะครับในขณะเดียวกัน รัฐก็ยันไว้อย่างเงี้ยคุณปราบเขาก็ไม่ได้คุณเอากฎหมายยัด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 คดียัดยัดไปเรื่อยแต่คุณก็ปราบเขาไม่ได้ไม่งั้นคุณก็เสียความชอบธรรมในขณะเดียวกันกลุ่มการชุมนุมก็ยันไว้อยู่แบบนี้แต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อเพราะคุณขีดเส้นว่าคุณไม่รุนแรงคุณไม่ทำเหมือนการชุมนุมเดิมๆที่ไป ไปบุกไปยึดนู่นยึดนี่อะไรแน่ๆถูกไหมคุณใช้วิธีรณรงค์แกงไปเรื่อยหนีเปลี่ยนที่ไปเรื่อยถูกไหม ซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าการชุมนุมสมัยนี้ก็ต้องทำแบบนี้ดังนั้นมันเลยไม่รู้ว่า ชนะกันอยู่นะมันก็ยันกันอยู่อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าหกสี่ หกห้ามันก็จะยันอยู่แบบเนี้ยดังนั้นผมถึงเรียกร้องว่าสถาบันการเมืองต้อง เพราะคุณเป็นคนมีอำนาจคุณต้องเอาเข้าไป mobilize มันอะ มันเหมือนพวกเนี้ยเขา เขาจัดแจงเครื่องไม้เครื่องเครื่องปรุงอาหารเต็มโต๊ะแล้วเนี่ยคุณเอาลงไปผัดใส่หม้อให้หน่อย
สวัสดีครับ ขอส่งข้อความสั้นๆนะฮะจากเกียวโตเอ่อวันนี้เนี่ยได้รับข่าวมาว่าจะมีเอ่อน้องนะฮะเอ่อจำนวนหนึ่งต้องไปรับเอ่อทราบข้อกล่าวหานะฮะเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการทำผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโอ้จะให้พูดยังไงอ่ะคือจริงๆจะขำนะก็ขำไม่ออกที่บอกจะขำคือมันมันกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะนะฮะแต่ที่บอกมันขำไม่ออกเนี่ยเพราะว่า ทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมันส่งผลกระทบต่อ สิทธิสิทธิมนุษยชนนะฮะคือ ไม่รู้จะต้องพูดยังไงอีกแล้ว <laughs> คือผมเองพูดเรื่องนี้เนี่ยพูดมานานพอสมควรมากพูดมาเป็นสิบปีนะฮะแล้วทุกครั้งที่พูดเนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ยมันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่เคยผิดไปเลยทุกครั้งที่พูดเนี่ยพูดเสมอว่าการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองในการกำจัดผู้เห็นต่างทางด้านการเมืองนั้นคุณกำลังเอาปืนของคุณเนี่ยยิงไปที่เท้าของคุณเองคือคุณกำลังทำร้ายตัวเองคุณในที่นี้หมายถึงสถาสถาบันเองนั่นแหละฮะจะเป็นสถาบันของรัฐเองหรือจะเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์เองนะฮะที่ใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนะฮะในการ ในการ กำจัดนะก็ต้องใช้คำว่ากำจัดผู้เห็นต่างอีกอยู่ดีนะฮะ ซึ่งเป็นมันสิ่งที่เรียกเขา counter productive ก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันพิสูจน์ได้เห็นเลยว่ามันใช้ไม่ได้ผลแล้วเพราะว่าจำไว้เลยว่าถ้ากฎหมายอันนี้เนี่ยมันยังศักดิ์สิทธิ์อยู่มันยังใช้ได้เนี่ยมันต้องไม่มีคดีหนึ่งหนึ่งสองเยอะขนาดนี้การที่มันมีคดีหนึ่งสองเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเป็นดัชนีชี้วัดว่ากฎหมายนี้มันมาถึงจุดเสื่อมแล้วนะฮะแล้วอย่างที่ทราบกันเนี่ยมันกลับเอามาใช้อีกตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะฮะเอ่อไม่รู้ว่ามีกี่คนแล้วที่โดนเอ่อแจ้งด้วยข้อหาหนึ่งหนึ่งสองนะฮะห้าสิบคนแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมันถือว่ามันเป็นพัฒนาการนะฮะในทางลบมันเป็นการเดินย้อนหลังย้อนย้อนถอยหลังกลับนะของกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตย แต่ที่ผมบอกก็คือว่าถ้าใช้มากไปนี่นะฮะก็คือมันก็จะส่งผลในทางลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เองอันนึงเนี่ยที่อยากจะพูดนะฮะตรงนี้ด้วยเวลาอันที่จำกัดเนี่ยฮะก็คือว่าเรามาไกลมากในเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับการทำแคมเปญเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขนะฮะตอนนี้มันไม่ใช่แก้ไขแล้วมันต้องยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วนี่มันปีนี่มันปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้ my god นะฮะจะให้พูดอะไรมากกว่านี้มันต้องถึงเวลายกเลิกได้แล้ว
ว่าด้วยเรื่องหมิ่นประมาท คนที่โตมากับสื่อรุ่นก่อนน่ะจะรู้จักความน่ากลัวของกฎหมายหมิ่นประมาทดี แต่คนที่อยู่ในยุคโซเชียลเฟื่องฟูกลับคิดว่าการด่าหรือการให้ร้ายคนอื่นเป็นสิทธิอันชอบธรรมและไม่เคยตระหนักว่ามีความผิดแค่ไหนห่วงแหนสิทธิเสรีภาพของตัวเองก็อย่าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น การต่อสู้ทางการเมืองมีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับแต่มันไม่มีทางชนะหรือได้อะไรมาได้ดั่งใจ ด้วยการดูถูกความเป็นคนของคนอื่นนะครับอ๋อแล้วก็มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีไว้เพื่อปกป้ององค์พระประมุขนะครับแต่สสบางคนเนี่ยบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่มีความโปร่งใส แล้วก็มีการใช้เพื่อคุกคามและกลั่นแกล้งตามอคติ เบิกเนตรหน่อยครับกฎหมายไม่เคยทำร้ายใครหากไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไม่มีคนดีๆที่ไหนเขาเดือดร้อนกับกฎหมายเลยนะครับยกเว้นคนที่ทำผิดและหาเรื่องเอากฎหมายออก การปฏิรูปบนความเกลียดชังด้วยถ้อยคำดูหมิ่นและจาบจ้วงไม่สามารถทำได้ครับ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะกลุ่มเดิมเพนกวินไม้ รุ้งมีการออกมาเคลื่อนไหว เรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะตำรวจก็ทำการจับกุมออกหมายเรียกดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะเห็นว่าเป็นเยาวชนจึงค่อยๆออกหมายเรียก <coughs> นะครับให้มาทำการมอบตัวต่อมาก็มีการต่อต้านประท้วงไปปลดธงของโรงพัก เอาธงเสื้อแดงชูขึ้นไปอ้างว่าเป็นการทำกิจกรรมโน่นนี่นั่น จนถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย ปิยบุตร นะครับก็แสดงความคิดเห็น บอกว่าตอนนี้การไปแจ้งข้อหามาตราหนึ่งสองดูแล้วกฎหมายไม่มีค่ามีค่าเพียงเศษกระดาษ นะครับแล้วก็ทำแบบนี้คนจะไม่เคารพกฎหมายนะและมีกฎหมายหลายมาตรา ที่ไม่ได้มีการเอามาใช้ นะครับในขณะที่ทางปวินนะก็หัวเราะนะครับบอกว่าตลก ตลกตลกไม่ออกตลกฝืดซึ่งปรากฏว่าสาวกของปวินเนี่ย ถูกแจ้งความดำเนินคดีและถูกจับกุมไปเป็นจำนวนมาก นะครับสิ่งเหล่านี้เราได้เห็นในเชิงปรากฏการณ์ หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นตามลำดับ นะก็มีการแสดงความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพอใจสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านแต่ ปัจจุบันความชอบธรรมของฝ่ายต่อต้านนะครับมีน้อยลงน้อยลงน้อยลงสื่อมวลชนให้ความสำคัญน้อยลงน้อยลงหลังจากที่ นะครับมีการเคลื่อนไหวและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายการต่อต้านเหยียดหยามตำรวจนะเอาอาหาร นะไปโปรยให้ตำรวจตำรวจก็ใช้ความอดทนอย่างสูงแล้วก็มีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่มีเหตุผล นะครับ จึงเป็นที่มาของการถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตราหนึ่งสองดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และพระยุรญาติซึ่งมีโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปี สิ่งเหล่านี้ เราคงได้เห็นอะไร นะครับเราคงได้เห็น พฤติกรรมในเชิงปรากฏการณ์ นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเราคงเห็นชัดมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้วันหนึ่งมันจะเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างสองม็อบจะเคลื่อนไหวนะครับสาม นะครับแกนนำต่างๆที่เป็นสาวกของปวินปวินจนถึงขณะนี้ก็ไม่ยอมกลับมาประเทศไทยไม่กล้ากลับมาประเทศไทย นะครับเพราะกลัวก็ใช้หลักทฤษฎีที่เรียกว่า liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับหลอกให้คนที่อยู่ในประเทศเด็กที่ขาดประสบการณ์ขาดความรู้เป็นเครื่องมือทางการเมือง นะฮะสุดท้ายก็โดนจับกุมดำเนินคดีก็หัวเราะอึกอักอึกอัก แล้วทำไงปวินช่วยได้ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับในส่วนของปิยบุตรปิยบุตรมองว่ากฎหมายกลายกำลังกลายเป็นแค่เศษกระดาษ นะครับเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านนะครับเขาเรียนจบกฎหมายนะเขาควรจะมีความรู้เรื่องกฎหมาย เขาก็บอกว่ากฎหมายเนี่ยตอนนี้จับไปก็มีประโยชน์จับไปก็ต้องปล่อยศาลก็ปล่อยไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่คืออะไร หุ้นส่วนลองดูพฤติกรรมของประชาชนคนทั่วไปดิ คนทั่วไปชอบม็อบมากขึ้นหรือชอบม็อบน้อยลง ความชอบธรรมของม็อบมันมีมากขึ้นหรือมีน้อยลง อันที่จริงแล้วการจับแล้วไม่ปล่อยเหมือนรายอื่นๆเกิดขึ้นได้อยู่เสมอ ปิยบุตรนะครับแล้วก็ปวินบอกว่าการจับคนก็ไม่สนโดนมาตราหนึ่งสองมาก่อนนี่ต้องหนีออกนอกประเทศตอนนี้ไม่ต้องหนีรู้สึกเฉยๆหุ้นส่วนคอยดูนะ <laughs> ผมใช้คำว่าคอยดูนะ นะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมบอกคอยดูให้ดีแล้วกันตอนนี้มันกำลังเข้าสู่กระบวนการการกวาดล้าง นะครับ พอการกระทำความผิดซ้ำซ้ำซ้ำมากกว่าเท่าไหร่สองร้อยคดี ทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งหกและมาตราหนึ่งหนึ่งสองยงปลุกปั่น นะครับให้เกิดการกระด้างกระเดื่องต่อรัฐ และดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์สองมาตรานี้ถูกนำมาใช้อย่างมาก นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าศาลปล่อยนะพอศาลปล่อยย่ามใจทำอีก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  จนคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ทำอะไร ทำไมปล่อยให้มีการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์และก็อาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ขนาดนี้ นะฮะ หุ้นส่วนจำไว้ให้ดีสิ่งเหล่านี้ ผมเคยเรียนแต่แรกว่าจำสิ่งเหล่านี้ดีหลักที่เรียกว่าจับแล้วปล่อย สาวผู้บงการ ประเทศไทยกำลังเดินหลักตอนนี้นะครับและตอนนี้กำลังเข้าสู่หมวดต่อไปคือการกวาดล้าง กำลังเข้าสู่หมวดการกวาดล้างการกวาดล้างสิ่งที่ปิยบุตรบอกว่าปีห้าสี่ปีหกสี่และปีหกห้ามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เขาใช้อะไรเป็นสำคัญเขาใช้ความเชื่อ แต่ความจริงมันไม่ใช่ คอยดูนะ ความจริงมันจะเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างและความจริง สุดท้าย จะโดนถอนการประกันตัวทั้งหมด และยังมีกระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามมาในภายหลัง ส่วนผู้ที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นปวิน ไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์ซึ่งตอนนี้โพสต์บอกว่าหิมะกำลังตกในประเทศฝรั่งเศสระวังตัวให้ดี สุดท้ายเกมนี้นะครับ ตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันจะเข้าสู่หลักของพุทธศาสนา ที่มีวาทกรรมที่สำคัญว่า กรรม มันเกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมในไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูน โดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน